เดี๋ยวหงก็จะขอ ทำตามเนาะเดี๋ยวไปหาหนังสือมาอ่านแล้วก็จะค่อยๆฝึกแล้วก็ทำตามไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็พี่วานะคะ ขอ check out ค่ะ วันนี้ Think and Grow Rich ครั้งที่ 14 แล้วนะคะมา ค่อนทางแล้วค่ะ ข้ามมาครึ่งหนึ่งแล้วก็คือกฎข้อที่ 8 นะคะ Persistence ความมุ่งมั่นค่ะ พี่วาขอ check out ด้วย 8 กฎที่ทำให้เกิด Think and Grow Rich ในวันนี้นะคะ ก็คือ Desire ค่ะ ความปรารถนาค่ะ ที่ อยากนะคะ เห็นความต้องการตัวเอง มีความปรารถนาที่จะให้หนังสือเล่มนี้ค่ะ Think and Grow Rich เข้ามาอยู่ใน จิตใจตัวเอง อยู่ในจิตวิญญาณตัวเอง ได้อ่านหนังสือเล่มนี้สักทีหนึ่งนี่คือความปรารถนาแรก แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนไทยจะได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้รวมไปถึงเพื่อนแสงสว่างของโครงการแสงสว่างกลางใจ ข้อที่2ก็คือมีเฟซมีความเชื่อนะคะเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจว่าหนังสือเล่มนี้เกือบ100 ปี มีจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์ของภูมิปัญญาโบราณ มากกว่า 500 ท่านอยู่ในหนังสือเล่มนี้ เพราะฉะนั้นมี ความ ศรัทธานะคะว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยนำทางเราในยามวิกฤตโควิด -19 อย่างแน่นอนกฎข้อที่ 3 คือ Auto Suggestion นะคะ ก็บอกกับตัวเองพูดทุกครั้งทุกคลิปนะคะ ในการจัดบอกว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยพวกเราได้ ในยามวิกฤตครั้งนี้ ข้อที่ 4 ก็คือ Specialized Knowledge การจัดครั้งนี้ก็เป็นการจัดซูมนะพี่ว่าก็ได้มาเรียนรู้และ ในเดือนเมษาแล้วก็เริ่มจัดเลยค่ะเพราะนั้นใช้ Specialized Knowledge กฎข้อ 5 คือ Imagination มี จินตนาการมีการเห็นภาพเลยว่าหนังสือเล่มนี้จะส่งต่อส่งมอบแล้วก็แบ่งปันไปให้กับ คนไทยอีกมากมาย และมันก็เป็นจริงในวันนี้ค่ะ มีเพื่อนๆนะคะ จากที่รู้จักมาก่อนแล้วก็ที่ไม่เคยรู้จักเลยก็เดินเข้ามาสู่พื้นที่แห่งนี้ค่ะกฎข้อที่ 6 ก็คือ organize planning นะคะ to do list ตอนนั้นไม่ได้เขียนไม่ได้ทำแต่พูดในใจนะคะกำหนดว่าตารางจะเป็นยังไงนะจะจัดวันไหนกำหนดการเป็นอย่างไร และก็มีการทำหน้าที่ส่งตามส่งคลิปส่งข้อมูลส่งคุย เราก็เอ๊ะทำไมเราทำแล้วเรามีความสุขเรารู้สึกเราอยากทำอยากให้นะคะ แล้วกฎข้อที่ 7 ก็ทำให้มาถึงวันที่ครั้งที่ 14เนี่ยก็คือณวันนั้น 4 เมษายน 63 เนี่ยก็ตัดสินใจ make decision คุณฝนมาเปิดเวทีกับพี่เถอะพี่อยากทำพี่อยากอ่านเล่มนี้คุณฝนก็มีหนังสือพี่ก็มีเพราะนั้น ใครจะมาไม่รู้แต่เราอ่านกัน2คนก่อนละกันนะฮะจึงทำให้เกิดวันนี้แล้วกฎข้อที่8 persistent ความมุ่งมั่นตรงนี้มันยืนยันได้เลยว่าถ้าไม่มุ่งมั่นนะบางครั้งเรามี2คนเราว่า3คน4คนคนที่มาแรกๆก็หายจากเราไปเราก็คงเลิกแล้วล่ะค่ะเนาะในกฎนี้ถ้าไปอ่านดูมันจะมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นแต่ เรามีความ แข็งแรงเรามีปัจจัยที่มากเพียงพอเพราะ desire เราใหญ่ค่ะเพราะนั้นเราถึงเดินมาถึง14 ครั้งแล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาร่วมแล้วก็ได้ประโยชน์จึงทำให้พี่วามั่นใจในการจัดกิจกรรมแนวนี้แล้วก็นำไปสู่กิจกรรมที่จะจัดในเรื่องของ coaching นะคะ coaching conversation ก็จะใช้ แนวทางของการอ่านหนังสือด้วยกันเพราะมาฟังพี่วาคนเดียวประโยชน์ก็ได้ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราอ่านแล้วเรามาคุยด้วยมาฟังด้วยมาช่วยกันแชร์แล้วพี่วาก็จะเสริมเรื่องของ coaching เข้าไปด้วยยืนยันได้ว่าอันเนี้ยเกิดขึ้นจริงและเป็นจริงได้นะนี่ก็คือ desire ที่จะเกิดขึ้นในเดือนปลายเดือนกรกฎาคมนี้ที่จะเป็น next step นะคะหลังจากที่เรา ปักหมุดและเราฝัง เขาเรียกตอกเข็มและว่า Think and Grow Rich มันเกิดขึ้นได้เพราะนั้นเล่มต่อไป Coaching Habit เกิดขึ้นแน่นอนขอบคุณค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ